บักแตงปลูกเองบ่คะยาย
ซื้อเพิ่นจ้า
โอ้ซื้อเพิ่นเพิ่นก็ให้หลายอยู่เนาะค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ บักพริกนี่ถุงเท่าใดคะแม่
ถุงละเศร้าจ้า
ถุงละเศร้าบักเขือเทศก็เศร้าหมดเลยเนาะค่ะ
อย่างละเศร้า
ถุงละเศร้าหมดเลยค่ะ โอ้ยมึงนะบักพริกบักหลายนึงจ้า บักเขือก็เศร้าเนาะค่ะ เศร้าทุกถุงเลยจ้าเขือเทศก็งามพี่น้อง
สิบบาทเก้าบาท
สิบบาทเศร้าบาทหมดเนาะค่ะ นัวกองนี่แล้วค่ะแม่ แต่บักบักพริกกับบักเขือเทศอย่างละสิบได้บ่แม่
ได้นี่บักเขือเทศก็สิบบาท
อ๋อค่ะ
นี่ก็สิบบาท
จ้าเขือเทศสิบบัก บักพริกสิบเนาะค่ะ บ่ค่อยได้ใช้ โอ้แน่พี่น้องอันเจอฝนเนาะค่ะ มัน แต่งามๆขออนุญาตถ่ายเด้อจ้าถ่ายแต่อั่นสินค้านี่แหละค่ะ แล้วแม่เด้อแม่ฝากวางแป๊บนึงเดี๋ยวเด้อ ค่ะ ผักบุ้งก็ได้น้ำก็งามคักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ถ่ายถ่ายลง YouTube นำอะนะคะ
บ่เหี่ยวเลยแหล้ว ผักทุกอย่างซืนหมดมื้อนี้
ซื่นหมดค่ะ แต่ขนมที่ละมาบ่ได้มันฝนบัดนี้มันเจอฝน
มันบ่ซืนแล้วขนม
ที่มาบ่ได้
เออ พี่น้องที่ละค่ะ ขอบคุณหลายๆนะ